เอาเป็นยังไง เลขเฮีย ปอยเปตงวดนี้ได้ไหมเราไป
ได้มาแล้วนะ ผมก็ได้มานี่ละโอ้ยแม่งมีคือหลายเนี่ย ผมก็ได้มานี่ละ
เลขวิ่งตัวเดียวนี่นะ
แมน ผมก็ได้มา
ว่าหัน เห็นว่าลงไปภาคใต้
แมนพอลงไปภาคใต้เนี่ย ก็ได้แวะไปหาเพื่อนที่บัดนี้ แวะไปหาเพื่อน
เฮียปอยเปตนี่
ครับไปหาเพื่อนเพื่อนอยู่บ้านอยู่กรุงเทพ
อ๋อแสดงว่า เพิ่นไม่ได้อยู่ที่ คาสิโนอยู่ไอ้ปอยเปตเป็นปะ
บ่ได้อยู่ประจำไปไปมามา
ครับ
บัดนี้ก็เลยแวะเข้าไปหาเพื่อนทักเพื่อนไปนั่นละเพื่อนบอกว่าเพื่อนอยู่เฮียน
อืม
เอาน้องปุ้มก็เข้ามาหาเฮียเดียวท่านเพื่อนก็เลยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำละ นั่งคุยกัน โดนเติบ กะตั้งแต่ ห่วย สิบ่ฮอดตี 3ตี 4พุ่นมานั่งคุยกันนะ
เอาไปกลางคืนเดียวเดี๋ยวนี้
แม่นไปหาตอนประมาณ3 ทุ่มนี่ละ
อ๋อ
นั่งคุยกัน คิดฮอดกันหลายที่
<laughs> นี่แหละว่าอยากถามมันนี่ครับ <laughs> แกว่าจังไหนมาดิ
เพิ่นว่านี่โอ้ย
ฮะ
เอา เอาว่าเว้าเป็นภาษาไทยนี่แหละเนาะ
เออ
เพิ่นว่าโอ้ยเฮียปล่อยออกไป ให้เราไปปล่อยงวดเดียวมันก็ไม่เข้าเลยเนาะว่าซั่น ผมก็เลยบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเฮียมันเป็นแนวทาง
อืม
FC เขาเข้าใจอยู่ว่าซั่น
เออ
เราไม่บอกให้เขาเราไม่ได้บอกให้เขาเล่นที่ล่ะว่าซั่น ให้ดูเฉยๆ
อืม
ไม่ได้บอกให้เขาไปเล่นเพราะว่ามันต้องใช้งบเยอะเนาะ เลขวิ่งนะ
อ๋อ ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าเฮาเอาไป บอกสู่ไปฟัง
ครับผม
อืมอืมอืม
เฮียก็ฝากมาอยู่ว่าโอ้ยก็ จังใดล่ะหมายถึงว่าแบบว่า สงสารผู้ที่เอาเลขเข้าไปเล่นน้ำเนาะว่าซั่นนะ
อืมเราว่านะ
แมน มันถูกบ่ล่ะว่าซั่นนี่เพิ่นว่านะมันถูกไหมล่ะที่เฮียจะให้เองเอาไปปล่อยอย่างเงี้ยว่าซั่น
อืม
มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกเฮียมัน เราให้เป็นแนวทาง
อืม
ผมก็วางสิเนาะ
ผู้ใดมักก็จังค่อยพิจารณาเอา
ผู้ใดมักก็ค่อยเล่นผู้ใดบ่มักก็บ่เล่นเท่าละ
อืม
ง่ายๆ แล้วเฮียเป็นยังไงบ้างวะท่านผมถามเนาะ โอ้ยก็ไม่เป็นไร <laughs> โดนไป หักนั่นหักนี่แล้วโดนไป
เออ
10 กว่าล้านวะท่าน
อืม
มันก็ธรรมดาเพิ่นเนาะเพิ่นเว้าจังซี่มันก็ธรรมดาเพิ่น
คือเป็นเรื่องธรรมดาเลยไอ้สิเสีย10 กว่าล้านได้10 กว่าล้านก็คือเป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติเพิ่นเลย
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นเล่นมาจนประจำจนเป็นกิจวัตรประจำของ
ประจำเดือนประจำงวด
ประจำงวดแม่น
เออ
งวดที่แล้วเพิ่นวิ่งศูนย์เด้ เพิ่นวิ่งศูนย์มันเข้าบนรางน่าคิดว่าเพิ่นได้เท่าใดล่ะบนรางนะ
งวดไหน
ก็งวดไอ้16กันแหม
งวด16
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่น ไอ้ งวดใดก็09บ่
642กับ09งวดก้อนนั่นบ่
เออ แม่นบ่
งวดนั้นมันออก642 09แล้วมันมาออก012แล้วก็06
อ๋อเอองวด09 งวด 09 เอองวด09เว้าผิด
งวด 09มันบ่
นั่นล่ะ
งวด09อ๋อเพิ่นก็คือเพิ่นมีเพิ่นได้งวด09มาอยู่
อ๋อแม่นเพิ่นได้งวด09โอ้มันได้ตารางเนาะเออมันได้ตาราง
เว้ยล่าง ถ้าล่างนี่ถ้าซื้อเลขวิ่งเนี่ยมันได้4ต่อเด้
ได้4ต่อร่วมทุน
แมนถ้าสมมุติว่าวิ่งไป1 ล้านถ้าจ่ายเงินสดไปมันบ่มันสิได้กลับขึ้นมา4
แมน
ล้าน
แมนแมนถูกต้อง4
นั่นแหละ
ล้านกว่านะเพราะเขาไม่ได้เล่นเขาไม่ได้
ครับ
เพิ่นบ่ได้เล่นกับประเทศไทยนะ
เอา ที่
เออเพิ่นแท่งข้ามประเทศเลย
อ๋อ
อืม
ก็คืออยู่พุ่นบ่อยู่ฟังไอ้ปอยเปตพุ่นบ่
แมนแมน
อ๋อเอาแสดงว่าอยู่พุ่นก็มีหลักจังซี่บ่ใกล้ๆอ๋อ
มีรับเบิดน่ะ
เพิ่นเล่นอยู่กับต่างประเทศเนาะเป็น
ครับ
พวกคาสิโนนำกันจังซี่บ่
แมนแมน
ที่เขาเป็น
กับกลุ่มเพิ่นนั่นละกลุ่มวงอันนี้เพิ่นนั่นละ
นั่นน่ะ โอ้อยู่ในวงการนี้เนาะ
แมน
แล้วบัดนี้ งวดนี้เดี๋ยว
งวดนี้ได้มาแล้ว เพิ่นวิ่งสี่
เพิ่นว่าน่ะ
วิ่งสี่ตัวเดียวเลยบนล่าง
ซีบ่
แมน
เอาคือเว้าถึกใจคือเว้าถึกโอ้ยมักเฮ็ดได้งวดนี้ซี
แปลกบ่ เอาบ่ เห็นคือเห็นว่าเลขบ่ดังซะนะ
โอ้ยกะ อาจารย์ดงนะเพิ่นกะ140แม่นบ่
บ่
แม่น
อืม
ซ่อง คือจังไดล่ะแม่เลข4นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมื้อนั้นที่น่าไป วัดของ พี่นางสิริพรน่ะที่ไปขอ
ครับ ครับ
ที่เคยไปของวดก่อนที่มันเข้า ที่มันได้425กับ903มาน่ะ
ครับ
42มันออกบน
ครับ
903มันไปออก09ล่าง
อืม
วันอาทิตย์ที่แล้วนี่ไป ได้ 25ครับ
อืม
ตอนนี้เซียมซี่เซียงเซียมซี่ทีเดียวได้ 25พอได้มาปุ๊บมือรุ่นมาออกเลขเล่า
อืม อืม
ถือความ
บัดนี้ไปนี่ไปไม่ไปนี่
นี่แหละหมายถึงว่านี่แหละที่ไปมาได้ 25กับ
อืม อ่า
44จับลูกปิงปองได้44
อ๋อได้ซีซี
ได้44 บาทนี่เอ้า
อืม ก็เลยมักซีซั่นบ่
บ่ซี่นี่มักมากกว่านั้นอยู่แล้ว แล้วไอ้ที่แปลกเด้อตอนนั้นไปหาปู่วัดป่าอุดรมาขากลับมาก็เลยบ้า
อืม
ทางไปทางเดียวกันก็เลยสิแวะซะดอกเว้ยแวะวัดพี่นางสิริพรนี่วัดป่าสว่างธรรมนี่
ครับ
คือไปขอโชคขอลาภกับยา
ครับ
เพราะว่าครั้งแรกที่เขาไปขอก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ก็เลยว่ายามมานะที่เขาไปขอเพิ่นสักงวดนี่ฝากตอน
อืม
FC
ครับ
ก็เลยได้25กับ44มาตอนที่สิเข้าไปก่อนสิเข้าไปก็คิดอยู่ว่า ล่องเบิ่งว่างวดนี้ในใจเจ้าของนี่มักเลข4 แล้วสิไปขอได้เลขหยัง
อืม อืม
มันสิได้14หรือ40บ่ตามที่ใจเจ้าของมักนะ
ครับ
ปรากฏว่า4น่ะได้อีหลี
อืม
จับลูกปิงปองลูกที่1ก็ได้4ลูกที่2ก็ได้4อ้าววะ
ในใจมักซี
ในใจมัก4คือมันนั่นนี่
แล้ว แล้วนอกใจมักหยัง ฮะ
นอกใจบ่
มักหยัง
นอกใจมักสอง
โอ้
นั่นแหละ
มันก็เป็นไปได้เบิดล่ะคันเว้าถึงตัวเลขเนาะ
เนาะแต่ว่าเพิ่นให้ซีมาว่าติวิ่งเฮียปล่อยเป็ด
เพิ่น แมนวิ่งซีเลยเพิ่นวิ่งซีบนล่าง
ตัวเดียวเนาะบนล่างเลยบ่
บนล่างเพิ่นปกติเพิ่นวิ่งบนล่างอยู่แล้ว
อ๋อ
เพิ่นเล่นบนล่างโอ้
นั่นแหละ
มันก็เป็นไปได้เบิดล่ะคันเว้าถึงตัวเลขเนาะ
เนาะแต่ว่าเพิ่นให้ซีมาว่าติวิ่งเฮียปอยเปต
เพิ่น แมนวิ่งซีเลยเพิ่นวิ่งซีบนล่าง
ตัวเดียวเนาะบนล่างเลยบ่
บนล่างเพิ่นปกติเพิ่นวิ่งบนล่างอยู่แล้ว
อ๋อ
เพิ่นเล่นบนล่าง คุยกันอยู่
น่าสนใจน่าสนใจ
เมื่อเช้านี่ทักมาได้แล้วเด้อน้องว่าซั่นได้ซีว่าซั่น ให้เว้าหนึงเนี่ยบัดนี้เป็นหยัง
ว่า
เวลาเฮาไปเจอเลขดีๆมาปั๊บเฮาเอามาปล่อยนี่เพี้ยนรถดิ แปลกบ่ฮึ
มันเป็นเรื่องปกติ อีหลีดิคือ อันนี้คือเสื้อย่างสนิทใจ
ครับ
เสื้อย่างสนิทใจว่า คนเฮาหลายๆคนนี่
อืม
จังใน10คนเนี่ย
อืม
บ่มีทุกคนดอกที่สิมีโชค
พร้อมกัน
พร้อมกัน
อืม
อย่างใน10คนนี่สิมีอยู่แค่คนเดียวประมาณนั้นแค่นั้น
อืม อืม
ถ้าโดยเฉลี่ยจังซี่นะ
ครับผม
อาจสิมีอยู่แค่คนเดียวแล้วบัดนี้พ่อไปซื้อน้ำกันหมดปุ๊บ ผู้นึง บุญมีว่าสิได้
อืม
อีกผู้นึงอีก9คนจังซี่มันบ่
ครับ
ยังบ่ทันได้ถึงวางถึงบุญเขา
ครับ
มันก็ไปดึงกันบัดนี้คนนี้ก็สิได้งวดนี้ก็บ่ได้ซะ
อืม อืม
ก็จะไปล่องวดหน้า
อืม
พองวดนี้มาซื้อน้ำไอ้คนที่ถูกเนาะไอ้9คนมาซื้อน้ำคนนึงมันบ่
ครับ
พองวดนี้บ่ถูกปุ๊บ9คนนี้สิหนีแล้วดิบัดนี้
อืม
ไปตามมองไหม
อืม
งวดต่อมาไอ้คนนึงเนี่ยที่เขางวดนี้มองเขาสิได้บ่ได้นี่งวดต่อมาเนี่ยเขาแกงค่อยสิได้เด้บัดนี้
อืม ครับ
มันสิเป็นลักษณะจังซั่นนะ
โอ้
อันนี้คือเชื่ออย่างสนิทใจเลยเรื่องของบุญไผบุญมัน
แม่นอยู่ดอก
เป็นเรื่องปกติ
งวดนี้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ
อยากให้ FC ถืกอยู่ผมก็ได้อยากให้ FC ถืกหลายๆอยู่ เพราะปัญหา นี่แหละว่าถืกเลขก็เลยซบเซาเนาะ YouTube เฮาก็ได้
ซบเศร้าซบเศร้า อย่าว่าแต่ YouTube เถอะ <laughs> อย่าว่าแต่เรื่อง YouTube วิว YouTube หรือว่าอีหยังซบเศร้า
ซบเซาไปเบิดร้านข้าวสารบอกร้านข้าวสารอยู่ข้างหน้านี่ ข้าวสารเคยขายได้มื้อละเป็นกระสอบก็ขายบ่ได้ ยายหนึ่งมาซื้อข้าวสารไปหนึ่งซื้อหาไอ้ยังก็ซื้อ4 ขีดวันนี้
ซื้อสีขีด
ซื้อ4 ขีดซื้อไปหนึ่งนะเอาคือว่าซื้อเป็นโลเรามีทำนั่นมันซบเซา
เอา มีอยู่ซ้ำนั่น ซบเศร้าซบเศร้ากระเป๋าเจ้าของเอกกับซบเศร้าคือกันถ้าเป็นจังซี่ แต่ว่า มาสองงวดแล้วดิซบเศร้าจังซี่
แม่นบ่
แม่นสองงวดแล้วเมื่อเฮานี่สองงวดแล้ว
งวดนี้ละบัดนี้ของแท้งวดต่อไปนี่ของแท้
ก็เลยคิดว่า งวดนี้นี่ โอ้ถ้าบ่มางวดนี้ ถ้างวดนี้ยังเป็นคือสองงวดวังหันนี่
อืม
มันแทงสิลงไปหนากว่านี้ที่บาทนี่
อืมก็
มันสิบ่ขึ้นเด้บัดนี้เฮาต้องมันต้องมาได้งวดนี้
แต่จริงๆเฮาก็บอกอยู่ตลอดที่ว่าบอกทั้ง FC อยู่บอกทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่ว่าใส่สติดีๆอย่าอัดหลายเด้อเพราะว่ามันเป็นแนวทางเฮายังบ่รู้ว่ามันเลขมันสิออกหยัง
โอ้ยเพิ่นเข้าใจอยู่ดอกเรื่องพวกนี้นะ
แม่นบ่ อืม
เพิ่นเข้าใจอยู่ FC หลายๆท่านก็คอมเมนต์มาอยู่โอ้ย
ครับ
เรื่องของตัวเลขเนาะมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา
ครับผม
เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ เรื่องแนวทางที่ว่ามันเคยถูกมาเพิ่นก็บ่ให้ทิ้ง
ครับ
บ่ว่าสิเป็นเลขลับวงใน
อืม
ก็ยังถามเขามาอยู่แม่นบ่
มีอยู่เพิ่นบอกสิให้อยู่
เออ
เหมือนเดิม10โมงก่อน10โมง
อืม อืม ก็นั่นล่ะท่านเจ้าก็ยังถามมาอยู่บาดนี้ มื้อนั้นที่น่าว่าอาจสิบ่ได้ลงให้
อืม
ก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่า อันยังรออยู่จ้า
รออยู่รออยู่หลาย
จังใดก็ลงให้แน่ซ่าจักหน่อยก็ลงให้แน่
ครับ แมน
เพิ่นว่า
ครับ
เอ้าก็ช่วงนั้นก็ถ้าวันที่1เนี่ยช่วงตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยงถ้าบ่ได้รับโทรศัพท์ก็ต้องเข้าใจเนาะฝาก FC ไว้เพราะว่าเฮาต้อง
ครับครับ
นำเสนอข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ครับให้กับ FC
ครับ เอาสิสรุปเลขเฮียปอยเปตได้ป่ะนี่
ครับ บายเอ้า
เลขเฮียปอยเปตวิ่งซีบนล่างเด้อครับผม วิ่งซีบนล่าง อันนี้เอามาเว้าให้ฟังเด้ครับบ่ต้องไปเรียนตามเพิ่นเด้อเพิ่นเล่นหลายเพิ่นมีทุนหลาย
ให้พิจารณาเบิ่งเอา
แมนแมน
ครับบอกให้ฟัง
เว้าให้ฟังซื่อ เดี๋ยวสิกลายเป็นเดือดร้อนแทนเฮียเป็นจังไดล่ะเลขงวดที่แล้วบ่เข้าว่าซั่นเอากระสอบไปใส่เอาเด้อว่าซั่นบ่ต้องไปเดือดร้อนแทนเพิ่นเด้อครับผมเงินเพิ่นครับ บ่เป็นหยังเพิ่นซื่อๆอยู่
เออ
เอาเนาะบัดนี้
ครับ อ่ะทำตัว
เอา ครับ